สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert ที่นี่เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจและวันนี้เราขอพาทุกคนมารู้จักกับรถตู้ยอดนิยมอย่าง Toyota Hiece รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ซึ่งในปีนี้ Toyota ได้ยกระดับรถตู้ให้ทันสมัยและตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้งานทั้งในด้านการพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว Toyota Hiece 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมกระจกมองข้างถูกออกแบบให้แอโรไดนามิก ลดแรงต้านลมและช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ด้านท้ายรถก็ถูกปรับให้ดูกระทัดรัดและมีเส้นสายที่ชัดเจนมากขึ้น ช่วยเพิ่มความทันสมัยโดยรวมของตัวรถ โดยยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ Hiece ที่เน้นความแข็งแรงและบรรทุกได้เยอะ ภายในห้องโดยสารของ Hiece 2026 ได้รับการปรับปรุงให้หรูหราและมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น เบาะที่นั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย รองรับสรีระทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โดยเฉพาะรุ่น VIP ที่มาพร้อมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า มีระบบปรับอากาศแยกโซน และมีจอแสดงผลขนาดใหญ่สำหรับความบันเทิงที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียง การโทรศัพท์และระบบนำทางได้อย่างง่ายดาย ในด้านเทคโนโลยี Toyota ไม่ทำให้ผิดหวังเลยเพราะใน Hiece รุ่นปี 2026 นี้มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย และยังมีระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi Hotspot ที่ติดตั้งมาให้ในบางรุ่น ขุมพลังของ Toyota Hiece 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน และยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่เน้นการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเลือกแบบเกียร์ธรรมดาก็ได้ตามการใช้งาน และที่สำคัญยังรองรับมาตรฐานไอเสียใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านระบบความปลอดภัย Toyota ได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดใน Hiece 2026 ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถรวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องถอยหลังที่คมชัด อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hiece 2026 คือความยืดหยุ่นในการใช้งานมีให้เลือกหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นบรรทุกสินค้าสำหรับธุรกิจ รุ่นโดยสารสำหรับโรงแรมหรือโรงเรียน หรือรุ่น VIP สำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์หรูหรา ภายในถูกออกแบบให้สามารถดัดแปลงได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะต้องการพื้นที่บรรทุกหรือพื้นที่โดยสารมากเป็นพิเศษก็สามารถปรับได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้น Toyota Hiece 2026 ยังมีช่วงล่างใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนที่ถูกปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับสภาพถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะวิ่งทางเรียบหรือทางขรุขระก็ยังให้ความมั่นคงและนุ่มสบาย สำหรับราคาของ Toyota Hiece 2026 ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่มีแนวโน้มว่าจะอยู่ในช่วงที่คุ้มค่ากับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ให้มา ซึ่งแน่นอนว่าจะตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการและบุคคลทั่วไปที่ต้องการรถตู้ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน พร้อมค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงและอะไหล่หาง่ายตามมาตรฐานของ Toyota และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Toyota Hiece 2026 หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่มีความน่าเชื่อถือ ปลอดภัยใช้งานได้หลากหลาย และมีเทคโนโลยีล้ำสมัย Toyota Hiece 2026 คือตัวเลือกที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ak AutoeXpert